ตัวนี้เป็นห้างต่อไปเด้อพี่น้องเด้อห้างสีเงาเด้อตัวนี้เป็นห้างที่สามหน่ยเด้อเขาจะเงาเด้อว้าวว่าสิมีไข่บอลลูมอเมีเนาะทดลองมั้งเนาะพี่น้องเนาะเงาเมืองเนาะมือหนึ่งเขาจะจับกล่องมือหนึ่งเขาจะถ่ายเนาะถ่ายพี่น้องในเมืองเนาะว่าไข่หมดเ้องนี้มีอยู่บอลลูมอเมีเนาะวิธีซาวานเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเมืองแล้วก็ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เป็นการเงาไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ไข่เจมเลยพี่น้องเด้อแต่เขาสีอัพให้พี่น,น,พน,น้องเาามืองเด้อนี่โ้วมีบอลืูบอมีเนาะเมืองเนาพี่น้องเนาะว่ามีบอรบลูบอมีเนาะ โอได้อยู่นาะพี่น้องนอได้เนาะได้อยู่นไอไข่เนาะ,นะแต่ว่าเขาจะบู่เห็นไข่มันง,งามเนาะเพราะว่ามันมันจะมีหมดเนาะแต่เขาเมื่อเพื่อนเราเขาสือัพให้เมืองว่าเขาได้เงี่ยได้ปไปานนด้เด้อพี่น้องเดอ้อ